สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เกษตรอิ้ดนะคะสิพาพี่น้องมาเบิงกล้วยนะคะ เบิงว่าจั่งใดกล้วยสุกส่ำใดกล้วยแก่ประมาณใดจั่งสิตัดได้สิมีวิธีเบิงจั่งใดนะคะมื้อนี้มาเบิงกันเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นกล้วย พันธุ์นี้นะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าพระราชทานนะคะ เป็นพันธุ์เตี้ยนะคะ สูงกับประมาณ บ่น่าสิถึง2 เมตรนะคะ ก็ พอดี ย่างมาสำรวจ นะคะ พอดีเห็นก็เลยว่าโอ้น่าสิ แชร์ประสบการณ์นะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ เพื่อมีผู้ใด กำลังคิดว่าสิปลูกกล้วย หรือว่ามีแนวความคิดจั่งใดนะคะ หรือว่าปลูกแล้ว มันส่ำใดจั่งสิพอตัดนะคะ ปกติกล้วยที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปกล้วยน้ำว้านี่ ชาวสวนเพิ่นสิตัดประมาณ 70% นะคะ ของ 70% ก่อนที่จะกล้วยจะสุกนะคะ นี่นะคะ การที่เราจะเบิ่งว่ากล้วย ส่ำใดจั่งสิพอตัดได้นะคะ ให้สังเกตง่ายๆ อันดับแรกนะคะก็เบิ่งว่า เหลี่ยมนะคะเหลี่ยมกล้วยลบหรือยังนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ มีเหลี่ยมบอนะคะ จุกกล้วยนะคะ จุกหลุด ก็เป็นว่าได้นะคะเหลี่ยมกล้วย แต่ว่าบางคนเพิ่นก็สินับเดือนนะคะคือประมาณ4 เดือนหลังจากตกเครือนะคะ แต่ว่าบ้านนอกวิถีบ้านๆเฮาก็สิเบิ่ง เหลี่ยมนะคะกล้วยยังมีเหลี่ยมบ่เหลี่ยมลบหรือยังจุกกล้วยหลุดหรือยังนะคะ ก็สิสามารถที่จะตัดได้หรือว่าบางคน บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดก็คือปล่อยให้สุกนะคะ แต่ว่า วิธีการปล่อยให้สุกก็คือมันสิเกิดความเสียหายหนึ่งเจ้าของบ่เห็นแนมบ่เห็นว่ากล้วยสุก มี แมลงมากิน มีผีเสื้อมี ศัตรูมากินจั่งซี้นะคะก็บ่สามารถที่จะ ได้ผลผลิตเท่าที่ควรนะคะ แต่ว่าถ้าเราปลูก เพื่อการค้าปลูกหลายๆจั่งซี้ก็ต้องมีวิธีสังเกตนะคะชาวสวนชาวไร่ก็ต้องมีวิธีสังเกตกล้วยนะคะ อันนี้ กล้วยก็เป็นพืชที่มันอยู่คู่กับคนไทยมา ตั้งแต่ โอ้หลายชาตินานนะคะบ่ว่าสิเป็น ตั้งแต่เกิดนะคะ พิธีกรรมต่างๆ ประเพณีวัฒนธรรมตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยก็ใช้กล้วยนะคะ ประโยชน์ของกล้วยนี่มีหลายอย่างนะคะบ่ว่าสิเป็นใบนะคะบ่ว่าสิเป็นผลนะคะ หยวกกล้วยก็สามารถที่จะประกอบอาหารได้นะคะ อันนี้พอดีปลูกไว้กลางสวนหญ้านะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยถ้ากล้วยเฮานะคะ กล้วยเฮามีหนอหลายหนอนะคะก็บ่ควรสิเอาไว้หลายเพราะว่าสิเฮ็ดให้แย่งอาหารกัน แต่ว่าพอดีว่า กล้วยเครือนี้นะคะ สิตัดแล้วนะคะ เพราะว่าได้เวลาตัดแล้วนะคะ ก็เลยว่า ปล่อยไว้แต่ปกตินะคะ กล้วยน่ะ ทำก่อหนึ่งนะคะก่อหนึ่งหลุมหนึ่งนี่มีหลายๆหนอก็บ่ควรสิเอาไว้หลายนะคะ อย่างเช่นหนอนี่นะคะ เกษตรอิสิตัดเพื่อที่ว่าจะบ่ให้แย่งอาหาร ต้นอื่นนะคะ เกษตรอิสิตัดเลยนะคะ ตัดออกเลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้ บ่ให้หน่อนี่ไปแย่งอาหารกับต้นอื่นนะคะ เพราะถ้าสมมติว่าเราตัดเครือนี้แล้วนะคะ ตัดเครือนี้แล้วปุ๊บก็จึงต้องตัดต้นออกก็สิเหลืออยู่3ต้นนะคะ3ต้นนี้ก็คือจะ เป็นให้ผลผลิตต่อไปนะคะ ให้ผลผลิตต่อไป ก็ต้องมีวิธีตัดแต่งใบน้ำนะคะ เพราะว่าบ่ให้ใบรกเกินไปบ่ให้เป็นที่สะสมโรคแมลงต่างๆนะคะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่ คิดว่าเกษตรกรทั่วไปก็ต้องฮู้ไว้นะคะบ่ว่าสิเป็นปลูกน้อยหรือปลูกหลายนะคะ ให้ความสำคัญนะคะ เพราะว่าผลผลิตเฮาสิได้ ผลผลิตเฮาสิได้มีคุณภาพนะคะ การใส่ประโยชน์นี่ก็โอ้มากมายหลายอย่างนะคะบ่ว่าสิเป็นใบก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ตั้งแต่เกิดจนตายนะคะ พิธีกรรมต่างๆ วัฒนธรรมประเพณีคนไทยนี่ ขาดกล้วยบ่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วย น้ำว้าพระราชทานนะคะต้นเตี้ยนะคะ ต้นเตี้ยได้มาก็พอดีมาปลูกไว้ในสวนหญ้านะคะ เกษตรอิ้ดปลูกไว้ในสวนหญ้า นะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะให้ลูกดกนะคะ ให้ลูกดกนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลน้ำนะคะ ต้อง หดน้ำนะคะพอดีหด ให้น้ำหดน้ำให้ปุ๋ยคอกนะคะ ให้ปุ๋ยคอกเพิ่นน้ำนะคะ เพิ่นก็สิได้กินนะคะ เลี้ยง หน่อเลี้ยงลำต้นเลี้ยงเครือได้นะคะ อันนี้ก็จะได้ตัดแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เรียนรู้การเกษตรแบบบ้านๆไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ